จังหวัดน่านจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายชุดไทยธรรมพระราชทานแด่พระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบชุดครับ ที่วัดมิ่งเมืองตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดน่านถวายชุดไทยธรรมพระราชทานแด่พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบชุดเพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยสมบูรณ์โดยเร็ววันและเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์